ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับเมื่อเช้าฮั่งเส็งเป็นหุ้นเดียวที่ทะลุครับหลุด ต้องขออภัยนะครับต้องขออภัยสำหรับฮั่งเส็งนะครับถ้าใครสังเกตดูหุ้นวันนี้ไหลสามนะครับไหลสามทุกหุ้นตั้งแต่นิเคอิเช้าไทยเช้าจีนเช้าและฮั่งเส็งนะครับยังไงใครชอบใครชอบเลขไหล ฝากสามไว้หนึ่งตัวนะครับแต่บ่ายนี้ ผมชอบบ่ายนี้ฮั่งเส็งประจำวัน เมื่อศุกร์ที่แล้วฮั่งเส็งผมบ่ายผมเจาะนะครับบ่ายก็วันนี้ขอพิจารณาให้พิจารณาดูแล้วกันนะครับฮั่งเส็งผมชอบแปดท้ายแปดท้ายหนึ่งนะครับ แต่ชอบไปที่แปดนะครับถ้าใครไม่สนใจพิกัด เล่นไปที่แปดเน้นไปที่แปดก่อนนะครับ วิ่งบนรุ่นล่างแปดนะครับเจาะครับ หนึ่งแปด สามแปดอาจจะอาจจะได้ยินเสียงคลืนๆครับเสียงพัดลมร้อนครับพัดลมจ่ออยู่ หกแปดครับ เจ็ดแปด เก้าแปด แล้วก็หนึ่งหกครับติดไว้ครับ ร้อยใส่หนึ่งครับ อ่าโอเคนะครับ สำหรับฮั่งเส็งประมาณนี้เดี๋ยวขอชี้แจงข่าวเล็กน้อยนะครับ วันนี้ที่ดูตลาดหุ้นรัสเซียคืนนี้ หยุดนะครับเพราะผมต้องพูดในคลิปฮั่งเส็งเพราะฮั่งเส็งเป็นหุ้นสุดท้ายประจำ ที่คิดนะครับจะไปเจอกันที่สามรัฐ แต่รัสเซียผมดูตารางตามตารางแล้ววันนี้วันหยุดรัสเซียนะครับสำหรับ เอฟ ซี รัสเซียต้องขออภัยนะครับวันนี้ไม่สามารถลงได้เพราะหุ้นหยุดครับ แล้วก็สำหรับท่านที่โอนเงินมาช่วยในการทำบุญวันเกิดพรุ่งนี้ของผมนะครับที่จะไปช่วยทำบุญตามวัดแล้วก็เลี้ยงขนมเด็กๆนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับแต่บางท่านไม่แจ้งไม่แจ้งชื่อมายังไม่แจ้งชื่อมาด้วยโอนมาเยอะโอนมาเยอะมากครับยอดโอนมาเยอะมาก แต่ไม่มีแจ้งชื่อมาเลยครับไม่มีใครแจ้งชื่อมาแจ้งชื่อมาส่วนน้อยครับก็ไม่ทราบได้ว่าเพราะอะไรแต่ยังไง ยังไงท่านที่ที่โอนมาแล้วรบกวนแจ้งชื่อให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้ขอบคุณในคลิปดาวโจนส์นะครับเพราะว่าดาวโจนส์จะได้รวบรวมคืนนี้ว่ายอดเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ผมจะได้รู้จัดแจงผมจะได้ซื้ออะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับยังไงอย่าลืมแจ้งชื่อด้วยนะครับผมโอเคนะครับขอบคุณมากครับขอให้รวยๆทุกท่านครับ